สวัสดีครับ วันนี้ก็ นานมากนะครับ กว่าจะได้มาเจอกันก็ร่วม2 เดือน ก็ เจอปัญหาน้ำท่วมกัน เกือบ คนทำให้คนเดือดร้อนกันเยอะแยะนะครับ ตั้งแต่ทาง ภาคเหนือ ตั้งแต่นครสวรรค์มาภาคกลาง และจนมาถึงกรุงเทพมหานคร แล้วโดยเฉพาะพื้นที่รอบนอก แต่คนกรุงเทพก็โชคดีหน่อย น้ำก็เฉียวๆไปด้านแถว มีนบุรีหนองจอกด้านโน้นแต่ในใจกลางเมืองก็ถือว่าป้องกันได้ดีครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลก็พยายามทำกันเต็มที่เพื่อบริหารการจัดการเรื่องน้ำ แต่วันนี้ มีหัวข้อที่จะมาคุยซึ่ง มันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนักการเมืองนะครับ เป็นเรื่องของจริยธรรมนักการเมือง เพราะว่า จากปัญหาการจัดการเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องอยู่บ้าง ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่อง บางคนก็มองว่าเป็นการกระทำของนักการเมืองเอง หรือเป็นคนคณะทำงานของนักการเมือง หรือของข้าราชการประจำที่เกี่ยวข้อง ผมก็เลยเอาเรื่องจริยธรรมนักการเมืองมาทางการเมืองมาคุยให้ฟังนะครับ จริยธรรมทางการเมืองเนี่ยในรัฐธรรมนูญเราก็กำหนดไว้ แล้วก็มีบทบัญญัติทางวินัยมีและบทลงโทษไว้ ทีนี้มีข้อ เขาก็กำหนดเรื่องข้อแนะนำในการประกอบวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพนั้นๆไว้โดยเฉพาะด้วยนะครับ เป็นแนวทางว่าถ้าอาชีพอย่างเงี้ย จะ มีจริยธรรมยังไง นะครับ ในมาตรา 279 เนี่ยก็บัญญัติให้มีมาตรฐานทางการเมือง ทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ เช่นกำหนดไว้เป็นหลักการเบื้องต้น เช่น ต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ แล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ในการเคารพและรักษาระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมนุษย์เป็นประมุข ก็คือเรื่องนี้เป็นหลักการเป็นหัวใจ ของประชาชนคนไทย แล้วก็เป็นของ พลเมืองดี เป็นของข้าราชการ เป็นของ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งจำเป็นเป็นหลักหัวใจนะครับ ความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วข้อถัดมาก็คือต้องเป็นแบบอย่างผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี้ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการนะครับ ทีนี้เรา ท่านเหล่านี้เนี่ยต้องเคารพและก็ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด คือจะต้องอยู่ในกรอบของจริยธรรม คุณธรรมและศีลธรรมนะครับ ไม่ว่าโดยส่วนตัวโดยหน้าที่ คือเอาเป็นว่าง่ายๆ ก็คือต้องวางตนให้เป็นที่ศรัทธาของประชาชนนั่นแหละครับเป็นหลัก ขณะเดียวกันก็ต้องเคารพสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของบุคคลอื่นเขาด้วย ต้องมีอุดมการณ์ทำงานเพื่อประเทศชาตินะครับ คือต้องเน้นถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสิ่งสูงสุดนะครับสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง การทำงานรับใช้ประชาชนเนี่ยต้องทำอย่างเต็มความสามารถด้วยความเสียสละ สุจริตเป็นธรรมแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติและปราศจากอคติอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่า ถ้าคุณเข้ามาทำงานทางการเมืองแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความเสียสละแล้วก็ไม่สุจริต ไม่เป็นธรรมแล้วก็ discriminate คือเลือกปฏิบัติแล้วก็มีอคติ ผมว่าอย่าเป็นเลยนักการเมืองครับ ในขณะเดียวกันก็ ต้องไม่ประพฤติตนอันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติภูมิของชาติ เช่นประเภท เป็นนักการเมืองแล้วไปขายชาติอย่างเงี้ยก็ไม่ควรเป็นนะครับ ทีนี้บทลงโทษเนี่ย การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ย กฎหมายให้ถือเป็นการกระทำความผิดทางวินัยเหมือนกันในการที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามเนี่ย ก็ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินรายงานต่อรัฐสภานะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรี หรือสภาท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณี และหากเป็นการกระทำผิดร้ายแรงให้ส่งคณะกรรมการปปช.นะครับพิจารณาดำเนินการโดยให้ถือเป็นเหตุที่จะถูกถอดถอนจากตำแหน่งตามมาตรา 270 ได้นะครับ ประมวลจริยธรรมของนักการเมืองเนี่ย ก็จะมีอยู่เช่นในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมือง พุทธศักราช 2551 แล้วก็ในส่วนของสภาเองก็มีการร่างข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสส และกรรมาธิการแล้วก็ร่างข้อบังคับเกี่ยวกับประมวลจริยธรรมของสวและกรรมาธิการอยู่ด้วยเหมือนกัน นะครับเรื่องพวกนี้เนี่ย มันจำเป็นมากนะครับสำหรับคนที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับถ้าปราศจากหลักจริยธรรมพวกนี้แล้วเนี่ยอย่ามาทำการเมืองเลยครับ สงสารประเทศครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ